จะไปไหนคะ จะพายเรือไปไหน
ครับ จะไปขนกล้วย
หืมมีกล้วยเหรอ
จะไปบรรทุกกล้วย
จริงดิ
ใช่ ขนกล้วยไปขาย ให้ เอฟ ซี จะไปขนกล้วยให้ เอฟ ซี นี่แหละตั้งใจตั้งใจดูดิ
อืม
ดูสิ
ตั้งใจคือตั้งใจปลูกหรือตั้งใจพายเรือ
ตั้งใจพายเรือกล้วยเราก็สวยมากด้วยกล้วยอร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
สวนนี้กล้วยอร่อยนะครับ ไม่สวยแต่อร่อยไม่หล่อแต่เล้าใจนะครับกล้วยที่เนี่ย จริง
แวะดู อะไรนะบ้านปลาครัว
ลุงพร บ้านป่านี่มันได้ผลไหมเนี่ย
ได้ผลยังไง อ๋อต้องเปื่อยกว่านี้เหรอ
เหรอ
อ๋อ
เอามันเริ่มแล้วนะ
อ๋อจนเป็นผุยผงไปเลย ไปค่ะ
ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเรือถ้าไม่มีเรือเครือนี้ตัดไม่ได้หรอก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันจะตกน้ำพอดี
ความหมายคือจะตัดให้มันตกลงไปในเรือ
ใช่
วันวันนี้เราจะตัดแบบใหม่พี่รัฐ จะไม่ตัดตรงโคนแล้ว จะตัดตรงนี้แล้วเพื่อให้มันพับเข้าหาต้น
เออ
เหรอ
อ่าอ่าลองดู
มันมีวิธีไหน
ไหลชึบนะไหลชึบอย่าอย่าไหลชุบ
อันนี้ประชุมหารือกันเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าใช่ใช่อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระแทกเรือนะ
กระแทกเรือ
อ่าเรือเรือออกไปก่อน
อย่ากระแทกเรือขอร้อง
พี่ปอนต้องสูงสูงตัดสูงสูงมา
เออ งั้นเอาเดี๋ยวให้มันตกน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งดึงอย่าดึงจะตะเล็ก
อ่ะ
ถอยเรือก่อนดีกว่าให้มันตก
อย่าดึง
อ่ะถอย
น้ำไหม โอ้โทษโทษ
มันน่าจะไม่ไม่ถึงน้ำพี่โจอ่ะอ่ะ
ตะเล็กอย่าดึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แทกเลยนะ
<laughs> คุยกันให้รู้เรื่องนะอ๊บ
โอ้
เออเก่ง
โอ้กาเป๊ะเลยว่ะ
แต่ระวังยางนะคุณลุงเสื้อเสื้อลุงอ่ะ
เสื้อขาวด้วย
โอ้ยางมันบุบบับบุบบับเลยอ่ะ
มีอีกไหม แถวนี้มีอีกป่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีไม่มี
ตรงหลังเลย
ไอ้เครือนั้นไม่ได้เหรอคะ
เครือนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยเครือนี้ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้
ยังเหรอ ไปต้นไหนอีก โอ้พายไปท้ายสวนเลยใช่ไหม
เล็กเอา
แล้วก็โค่นทิ้งนะคะ กล้วยเนี่ยพอให้ลูกแล้วเขาก็ต้องพลีชีพนะคะ ตุ้ย ปึ๊บเรียบร้อย
ออกไม่ได้
ได้
ยกขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยพาดไม้
เดี๋ยว ตอนนี้มีปัญหาว่าสะพานเนี่ย
มันออกไม่ได้ที่หัวเรือกึ่งหนึ่ง
มันขวางเรือ ลุงให้ให้ทำยังไงนะ
มันอยู่กับเทคนิค
ให้เมบไปเหรอ
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
น่าจะให้ลองเขาเมบ
หัวเรือกึ่งหนึ่งขนาดนี้มันจะไม่ได้อะไรล่ะ
เดี๋ยวพลาดมาง่ายกว่า อันนี้เรากำลังผ่านช่องแคบมะละกา
<laughs> กล้วยจะช้ำก็เพราะเรือนี่แหละนะ ไปต้นไหน ไม่ให้ชมว่าดอกบัวสวยไหม
มีอยู่ดอกเดียวอ่ะ อ้าว ป่านี้นะคะ อีกเครือหนึ่ง
อันนี้เหรอ
โอ้อยู่ไกลเรือมากเลยอ่ะสงสัยต้องไปทางบกแล้วแหละ ขึ้นเรือมามาเอาทางบกเนี่ย
ต้องไปเอารถบรรทุก
อ๊บอ๊บ
โอ้ยประสบความสำเร็จ
วิธีการตัดแบบใหม่ล่ะคะ ให้ตัดที่สูงใช่ไหม
ใช่ให้มันพับลงเข้าหาต้น
อ๋อไปได้ไอเดียนี่มาจากไหนอะคะ
อ่าเดี๋ยวไม่มี เอฟ ซี เขาบอกมา
มี เอฟ ซี เขาบอก
ว่าอย่าไปตัดจังท่านบอกว่า
มันจะแทกพื้นใช่ไหมเออจริง
ใช่อย่าไปตัดที่โคนบอกงี้
อ๋อ
ตัดที่โคนมันก็ล้ม
เออก็จริงเนาะ เนี่ยมันไม่ไม่กระแทกพื้นเลยเนี่ยเครือมันอยู่ตรงเนี้ย
ลงยากเปล่า
แต่มันจะกระแทกเรือนี่แหละค่ะ
มันลงยากนะเนี่ย
อย่าให้กระแทกเรือนะลุงพรบอก อย่าให้กระแทกเรือ ระวังโอ้ย
โอ้พายไปกับน้ำไม่มีกระแทกอยู่แล้ว
กระแทกอะไร
ไม่กระแทกเรือนี่แหละ
<laughs> หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วหมดแล้วยังลุง
เอาหมดแล้วล่ะลุงพร
มีไหม
เขาบอกเอาสองเคลียร์นะ
เออเอาสองเคลียร์พอ
เนี่ยลูกมันใสเหนียวนี่
เหรอเอาเลยแม่แม่อยู่แม่อยู่
เนาะ
ให้แม่เลย
หน่วยใหญ่มากเลยคุณรัฐ
อุ้ยหน่วยใหญ่ อุ้ย
นี่ก็ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเดี๋ยวเขาดูของลูกนี้ก่อนโอ้ยมันเหลืองอ่ะลุงโอ้ย
เพราะว่าเนี่ยเนี่ยกินได้แล้วมั้งเนี่ย
เอาเก็บเลยค่ะพี่เล็ก งั้นเก็บไปสองลูกเลยไหมมันไปคู่แขวกัน
ไม่ไม่ลูกนี้ยังไม่ยัง
เอาเหรอยังไม่ใสเหรอ
ยังไม่ได้
อ่ะพี่พร
ทำยังไงเวลาเก็บอ่ะ
ก็บิดกันอย่างนี้แหละครับ
โอ้ย
นั่นแหละเอาไปกินเลย
ผิวไม่สวยหรอกแต่ว่าน่าจะดีอยู่
นะมันสวย
มันร้อนไง
ครับ
ถุงถุงห่อถ้าไม่เอา
เออ
ต้องเจาะรู
ถุงมาห่อก็อันนั้นกิน
ต้องถุงเจาะรูเนาะ
อืม
เจาะเจาะแล้ว แต่รูไม่ใหญ่
เดี๋ยวต้องซื้อถุงจำเพาะของเขาเนาะ
อันนี้อันนี้บิด
มันอันนั้นครับ ต้องเป็นกระดาษ
เออใช่ใช่
มีกระดาษห่อ
หมดแล้ว กลับเลยพายเรือกลับเลย เนี่ยวันนี้ตัดกล้วยสองเครือ มี เอฟ ซี นะคะอยากทานกล้วยสวน แบบปลอดสารปลอดสารนะคะเดี๋ยวส่งให้นะคะรอรับได้เลยค่ะ อ่า
แม่ญี่ปุ่นมาแล้ว
ฝรั่ง
อ่ะฝรั่ง
โอ้วันนี้ได้กินหลายแนวเนาะ ได้กินทั้งฟักทองได้กินฝรั่งอีกวะ เอ้าสงสัยพี่กระพูไปชนแน่เลยเอาเอาพายไปสักมันอะเมื่อกี้อะกระติกน้ำลอยเลยอะ ลำบากไหมพ่อหนุ่ม พี่เล็ก สะพานพี่ค่ะ สะพาน โอ๊ย เรือชนสะพาน โอ๊ย จะขำไปไหนเนี่ยอรอน ทีนี้จมแล้วก็หายเลยนะ โอ้ย ลุงบอกว่าหิ้วมาก็ถึงตั้งนานแล้ว
อาจารย์ฉลุยไปไหนว่าอาจารย์ฉลุย
ปอกฝรั่งอยู่ สะพานอาจารย์มาอยู่นี่แล้วจ้า นี่ดู weight training ดีๆนี่เองนะคะถือกล้วยแบบว่า เป็นการ weight นะคะสร้างกล้ามเนื้อใน ไม่ให้มันหายไป จะทำให้ร่างกายแข็งแรง มันเป็นฝรั่งแดง
นี่ฝรั่งไส้แดง
เป็นฝรั่งไส้แดงแหละแม่
แม่ต้องชิม
โอ้ย
ครับแม่ล้างแล้วผมล้างแล้วอร่อย
ปลอดสารปลอดสารอุ้ยฝรั่งไส้แดงคุณยาย
ก็หวีก่อนที่เราจะเอาไปอะที่เราหนูว่า
วันนี้คุณยาย ได้กินหลายอย่างเลย
ยังอีกเหรอถามจริง
มะละกอ
หนูขอชิมคำหนึ่งนะอยากกิน
กินอะไร เป็นกว่านี้แล้วเหลี่ยมไม่มาเราดูคุณอะ
เดี๋ยวไว้ก่อน
คุณโจ้มาชิม
เอาเล็กเอาสะพานเจ้าไปไหมสะพานต่อ
หามาชิมมักดา
มาหา
ฮะ
บักดา
อร่อยไหมแม่
ชิมบักดา
ฮะ
อร่อยเลย
แซ่บบอ
บักดาไส้แดง
เอา
อร่อยอ่ะ
นี่เอาพี่พรกินยัง
ยัง มันจะหวานอมเปรี้ยวหน่อยเนาะ
อร่อย
แต่เข้ม
ไม่มีเมล็ดด้วยนะ
อร่อย
รสชาติเข้มข้นเลย
อืม
กินง่ายไม่มีเม็ดนะ นั่น ได้ยินอร่อยแล้วแม่
แบบ อมเปรี้ยวเข้มเข้มข้น
แม่เย็นห้องหน้า แซ่บเนาะ
จ้ะ
โอ้คักระบาดที่เนี่ย
กินไม่กิน
เดี๋ยวจะมีคนสั่งฝรั่งมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มีของ
ละมุด
เอา
ละมุดเราไม่ได้เก็บเลยนะเราของเราเยอะเนาะ
เก็บไหมอ่ะ
ต้องเก็บบ่มไปมั่งนะ
มันยังเล็กอยู่ไหมใช่เหรอ
มันเป็นมันพันเล็ก
เล็กเหรอ
มันเป็นพันเล็กนะลุง
เออผมว่าไอ้ไอ้ กิ่งล่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะแก่แล้วนะ
ใช่
ไปไหนอ่ะเอาอะไร
เอามะละกอพี่
มะละกออีกเหรอ
โอ้ยกิจกรรมหลายคักเด้อเฮียนนี่พี่น้องเอ้ยยางน้ำกับท่านดอกว่า อุปกรณ์ในการเก็บมะละกอ
ที่แฟนรายการเขาเอามาให้ นี่ขอบคุณพี่นุ้ยกับพี่แมนนะครับที่ เอาที่สอยมะละกอมาฝากตอนที่เรามีงานอยู่ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร
อ๋อตอนไปออกบูธอะนะโอ้ยตั้งใจนะน่ะ
ตอนออกบูธ แกตั้งใจเอามาเลยแล้วเราก็วันนี้เราจะทดสอบว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า
อืม
ลูกนี้เลย
ระวังตาด้วยนะจ๊ะ
ป๊อบ
อย่าเอาตาไปใกล้ยางเด้อ เอ้ามันง่ายมากเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ ประสบความสำเร็จโอ้
เอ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 มันใช้ได้ผลจริงๆเอ
เพิ่ง
เอเอ
ทำไมเพิ่งมา
มันใช้ได้ผล
โอ้ย
ปีนอยู่ตั้งหลายปี
จริงๆเออ
ด้านอดีดีไม่ตกไปแข้งขาหัก
สมัยก่อนเราปีนโอ้ยขอบคุณหลายๆ โอ้ยเรื่องมันง่ายเลย
เอฟ ซี
แล้วมันง่ายมากด้วยนะ
บัดที่นี่ เรื่อง นี่ไงหน่วย
เอาพี่พรมาเลือก
อันนั้นมันเอาพันธุ์อย่างน้อนั่น
ขวามือดีกว่าพี่โจ้
ดูเป็นฟาร์มใหญ่โตมาก
โอ้โห เห็นลูกแล้วแบบน่าตกใจเนาะ
อุ้ย อุ้ยได้เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะ น่าจะเกินสิบห้าลูก
โอ้โห
ลูก
จ้ะ
สวยๆด้วย
อือหือ
อืม
เห็นสี่ห้าต้นนี่ได้เยอะขนาดนี้
กินกันไม่ทันแล้วครับมะเขือเหลือง มะเขือเหลืองกรอบๆฮะ
ไม่มีคนกินเหรอ ไม่มีคนกินเลยเหรอ
โอ้โหกินไม่ทันสิไม่ใช่ไม่มีคนกิน
เหรอ
มะเขือเหลืองกรอบๆเอาไหมฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอาไหมครับมะเขือเหลืองกรอบๆกิน
เขาไม่รู้ว่ามีสิเราไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้
เอาไปกินกับแจ่วบอง เอาไปกินกับแจ่วบองนี่แซ่บขนาดเด็ด
ยำมะ ยำน้ำปลาร้า
โอ้โห
ใช้ได้พนักงานเก็บมาจากไหนเนี่ย
ก็สูงยาวเขาดี
อืมไม่เหมาะกับต้นมะเขือนะเราว่า
เออ
เหมาะน่าจะเหมาะกับต้นเพกามากกว่า เออนี่ต้องถามพ่อครัว
ฮะ
อะไรทำอะไรอร่อยคะ
เมนูนี้ถ้าเกิดภาคกลางนะครับ แกงกระกบ
ฮะ
แกงกบ ผัดแห้ง
เฮ้ยมัน อาจารย์เล็ก
จริงเหรอ
ๆฮะ
อาจารย์ถลุย มันมีปลาไหลอยู่อะ เอาเลยไหมล่ะ
พ่อก็
ปลาไหลผมเห็นมัน
พ่อบอกว่าไม่ค่อยเข้ากัน
ผัดใส่ปลาไหลอะไม่เข้าเลย
อ๋ออ๋อ
ไม่รู้พ่อเขาบอกไม่เข้า
ปลาไหลมันต้องแห้ง
แกงป่าน่ะแบบไหม
อืม
ๆแกงป่าก็ได้อยู่นะ
แบบสไตล์แกงป่าปลาไหลอะแบบเมืองกาญนะอาจารย์
หมายหมายถึง
มันจะเละก่อนนะ
ไม่ไม่เละ
กล้วยสวยๆจาก สวน
ไม่สวยนะพี่
นี่แหละ
อ่ะอันนี้สวย
ความสวยอ่ะ
เออสวยแต่อันนี้
อันนี้สวยสวย
ความสวยมันไม่ได้มองที่ข้างนอกเรามองกันที่ภายใน
แต่ข้างในยิ่งกว่าข้างนอก
เรามองกัน ไม่เรามองกันที่ข้างในที่มันหวานมันฉ่ำ
อ่า อ่า
นี่คือความสวย
อ่ะเดี๋ยวไปกินให้ดูก็ได้เรา
สวยภายนอกนะ
อ่ะ
บางทีสวยแต่ข้างนอกนะ พอแกะออกมาว้า รสชาติไม่ได้นี่มีนะ
เหรอ เออ
เออเนี่ย
พูดถึงใครเห็นไม่สวยไม่สวย
เนี่ย กล้วยนี่แหละ
อุ้ยมีปลีด้วยอ่ะทำอะไรกินดีฮื้อหมกบอก นี่ อันนี้ไม่สวย แต่อร่อย
แต่ลองกินดู
เปลือกเปลือกไม่สวยก็จริงนะแต่ข้างในอ่ะเขาค่อนข้างจะโอเค
คือกล้วยธรรมชาติเนาะ แล้วก็ปล่อยเขาธรรมชาติของเขาอย่างนี้แหละ อยู่สวนนี่ก็ได้มีผลหมากรากไม้กินเนาะ อย่างละเล็กอย่างละน้อย ฮะแม่เอาไหมเอานอนอยู่ในครัว
คุณยายนอนในครัว
นึกว่าไปนอน
ห้องก็มีสามสี่ห้องคุณยายนอนในครัว
เอา ฝรั่ง ฝรั่ง
ชอบมากเลยฝรั่งไส้แดง
ได้ข่าวว่าชอบฝรั่งไม่ใช่เหรอ นะ
เสียงคนลือทุกแรงเศร้า ว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
อร่อยจริง เนาะ
ไส้แดง
ฝรั่งไส้แดงที่ไม่มีเมล็ดเลย
อืม
เราไปเอามาจากไหนเที่ยวที่เราไปเขาใหญ่
เออเขาใหญ่เขาใหญ่ปากช่องปากช่อง
ที่เราไปไหนมาแล้วเราแวะปากช่องอ่ะ
ปากช่องร้านคุณพี่แก
อืมอืมอืมใช่ไหม
แกคัดมาอย่างดี
ร้านนั้นหรือเปล่าวะ
มีคนตามไปซื้อเยอะนะแกบอก
ตอนดีเลย บ้านนี้ตื่นกันหรือยัง ฮะ โอ้ยังบ่ตื่นเด้เอาแล้วเสียงผู้ใดเนาะ <laughs> บ่ยังบ่ตื่นก็มีเสียงเวา อ๋อเป็นไงนอนสบายไหม
นอนนิ่งมากแม่ เงียบ
นอนสบาย
อากาศประมาณเท่าไหร่คะสิบเก้า
นอนกับใครวันนี้ นอนกับนาวมะนาว
นอนกับลูกสาว <laughs> มันหนาวบอกหน้ายังไม่ล้างอย่าเพิ่งมาหนู ปิดก่อน
ก็อากาศดี
ค่ะ
อากาศดีก็นอนสบายเลยคุณแม่
ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะคะก็จะหนาวไปจนถึงประมาณกุมภา
ใช่ครับ เนาะ อืม
มีนาแบบประมาณกลางๆเดือนก็จะเริ่มร้อนนะคะ
ครับ
แล้ว ที่นี่อ่ะมันก็จะสุดกูสุดโต่งนิดนึง
อืม
ร้อนก็ร้อนมากร้อนเหนียวเหนียวร้อนลมทะเลหนาวก็หนาวเหมือนภาคเหนือ
ครับ อืม ใช่
มีลม ปีใหม่นี้นะคะเราก็จะยังอยู่บ้านสวนเหมือนเดิมนะคะก็จะมี บรรยากาศของบ้านสวนมีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้างเช่นปลูกอะไรก็ได้กินมากขึ้นปลูกพืชยากๆแล้วมันติดมันออกดอกออกผลก็จะถ่ายอัปเดตให้แฟนๆได้ชมกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ อีกอันหนึ่งที่พอเราอยู่ไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่า
ค่ะ
เอ่ออย่างอย่างอย่างมุมบ้านของพ่อทางโซนนี้นะ มันก็จะดูโทรมไปนิดนึงเพราะว่าสมัยก่อนมันมีต้นกล้วยใช่ไหมครับตอนนี้อายุของต้นกล้วยมัน
อ๋อเออเราว่าอะไรมันหายไป
อ่าอายุของต้นกล้วยมันก็มีอายุมันเนาะมันก็เลยโทรมๆลงตอนนี้เราก็จะเดี๋ยวพี่พรกลับมาจากบ้าน เราก็จะปรับปรุงแถวๆนี้นะครับ
ให้เป็นอะไรดีฮะ
ให้เป็นแปลงผักขั้นบันได
อื
เราจะเน้นผักกินทั้งนั้นเลย
ม
มุมนี้นะฮะแล้วก็อันไหนที่ลงแปลงผักได้
อืม
จะไม่ปล่อยให้มันรกๆแบบนี้ละ
อื
นะครับแถวๆนี้ฮะ
ม
มันก็ดูรกๆใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวก็เอ่อเราก็ลงแปลงผักไปต้นไม้ที่ ที่อยู่ได้ก็อย่างเงี้ยดูอันเนี้ยต่อไปจะได้กินนะ
อืม ก็จะมีการปรับปรุงโซนนี้นะคะ
โซนเนี้ยเนาะ ใช่โซนเนี้ยจะเป็นแปลงผักขั้นบันได
ก็ถึงว่าการทำสวนนี่มันไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ ไม่มีหรอกครับเราก็ปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็ เราก็จะปรับทางโซนนู้นก็เป็นแปลงผักให้หมดนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้ามีเวลาช่างมาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรครับจะทำเป็นเทอเรส นะฮะ
ลุงพรจะกลับไปเยี่ยมบ้านบอกให้เอากระเป๋าลากเพราะว่าน้องภาพจับสลากได้
อ่า
มันทำไมนะลุง
งามเกินคน
มันง้างเกินไป
งามเกินไป
แล้วมันมันอายเหรอ อายใครอะ
กลัวเขาดู
<laughs> เราต้องเป็นกระเป๋ายังไงของลุงพร
กระเป๋าหิ้วกระเป๋าพายไปงั้นแหละ
เหรอ
มันค่อยสมกับคนหน่อย
โอ้ยใครบอกเรา นี่เป็นกระเป๋าที่น้องภาพเขาจับได้ของคุณกำภูนะคะเป็นกระเป๋าลาก น้องภาพยังไม่ได้เอาไปใช้เดี๋ยวให้ลุงพรลองดูนะว่าแกจะว่ายังไง
มันก็รัดรัดน่ารักนะเนี่ย
น่ารักมากพอดีได้ได้สิบโลได้
เออ
วันก่อนอะไปทำรายการที่หมอชิดเชื่อไหมว่าคนหมอชิดเขาลากกระเป๋ากันนะคะ
อ่า
เพราะเขาไม่แบกกันแล้ว เขาลากกระเป๋าแล้วจะหมอชิดเขาจัดระบบใหม่ละ ไม่ได้ไปออกันที่คิวรถแล้วนะลุง
หัดหัดสิ หัดหัดหัด
ผมเห็นอยู่
เออหัดใช้
อ่าไม่ได้ไปออคิวรถแล้วนะ เราจะไปขึ้นรถก็ต่อเมื่อครึ่งชั่วโมงรถจะออก
เออเราหลุดๆอย่างนี้ เออ
ครับ
จะไปตรวจตั๋วแล้วก็เอากระเป๋าเนี่ยสแกนวางในเหมือนสายพานสายการบินเลย สแกนหาวัตถุอันตรายของมีคมห้ามนะปืนเปิดอะไรไม่ได้เลย
มันน่ารักดีว่ะ
แล้วมันไม่ต้องแบกไง
ก็รอบรอบที่แล้วนี่ก็โดนสแกนไปแล้ว
โดนอะไรมีดปะ
ก็โยนเข้าเคียงนั่นแหละกระเป๋า
อ่าใช่
นี่นี่แหละเดี๋ยวให้อันนี้เข้าเครื่อง
เนี่ยมันไม่ต้องแบกเนาะพี่เพชรเนาะ
ใช่
เลย
เอาแล้วไอ้คุณทำไมให้ป้าแม่กลับ
เหมือนจะเอาไว้ให้ลุงไว้ยืมใช้ก่อน
อ๋อ
ดีลุงไม่ต้องแบกแล้วอยากได้อะไรกลับมาทีเนี้ยใส่ยัดยัดเข้าไป
ไป เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเข้าค่ายเขาใช้ของลุงโจ้ที่ให้ไปอ่ะ
ใช่มันดีนะ
อันใหญ่กว่านี้อ่ะ
เอาไปใช้เลยพี่พร
อืม
เขาเขาอายเขาบอกว่ามัน
เว้ย
มันง่ามโพด
เอาใส่งามๆแน่
เป็นซูเปอร์สตาร์ไหม
เออ เดี๋ยวคนปะโท
ซูเปอร์สตาร์บ้านสวนไหม
ลุงพร ไอ้ยลุงพรคนรู้จักนะ
ดูจักเยอะ
เออ คาดว่าลุงพรเดินขึ้นรถหมอชิดเนี่ยเราก็ห้วยลุงพรเดี๋ยวนี้มา
เออ
คนที่แบบทักทายเนี่ย
แฟนคลับพี่พรเป็นแสนแล้ว
เออ
<laughs> ส่งลุงพรกลับบ้านนะคะ นั่นกระเป๋าลุง
ไหนอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยลุงพร
กลับมาวันไหนนะ ศุกร์เหรอ
ครับ
ศุกร์
หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์
สุกสุกนะ
หนึ่งสัปดาห์
งานหนักอยู่ที่พี่สำลินแล้ว
ไม่เป็นไร
งานหนักเยอะแล้วนะ
ครับไม่เป็นไรแล้ว
ที่แบบว่าหนึ่งร้อยเอเคอร์
<laughs>
ไม่เดียวครับ น้าจะเดินไปเดินมาไม่ได้ทำอะไรนะงง
<laughs> งงไม่รู้ทำอะไรก่อน
งงไม่รู้จะทำอะไรก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่กำภูช่วย
เดินไปเดินมางง
<laughs>